วันนี้เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนในวิถีของพี่น้องในพื้นที่อำเภอเชียรใหญ่ของลุ่มน้ำเชียรใหญ่ผมได้ฟังพี่น้องหลายท่านเสนอปัญหาเยอะนะฮะแต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งหนึ่งเราต้องยอมรับสิบปีที่ผ่านไปปัญหายังเหมือนเดิมนะมีบางท่านบอกว่าบางพื้นที่ตอนแล้งแล้งด้วยไม่มีน้ำใช้ผมยืนยันนะว่าปัญหาของพี่น้องในทุกระบบมันต้องเริ่มต้นด้วยหัวใจว่าต้องจัดการเรื่องการทุจริตให้ได้ก่อนมันต้องเริ่มต้นด้วยการปราบโกงให้ได้ก่อนเพราะคุณคิดจะโกงขึ้นมาเมื่อไหร่ปัญหาชาวบ้านคุณก็ไม่คิดจะแก้ไขทุกคนพูดเหมือนกันครับว่าเกษตรกรจนวันนี้ปัญหาของเกษตรกรยังเหมือนเดิมคำถามถามว่าแล้วเราจะต้องทำอย่างไรผมมีความเชื่อของผมนะประเทศเหมือนต้นไม้การที่เราจะทำให้ประเทศเรามีการเจริญเติบโตใกล้เคียงกันการรดน้ำการใส่ปุ๋ยการพรวนดินมันต้องเริ่มต้นที่รากเมื่อรากดูดน้ำดูดเกลือแร่เข้าไปลำต้นก็โตขึ้นไปแตกยอดแตกอ่อนเราต้องใช้แนวคิดต้นไม้มาใช้ในการดูแลประเทศสังคมก็เหมือนกันเราต้องทำให้คนจนคือเกษตรกรมีรายได้ให้ได้ลำพังอยู่ในประเทศเราแล้วเอาเงินให้เกษตรกรให้เกษตรกรมีรายได้แล้วประเทศจะอยู่ยากเย็นไม่ได้เราทำไงต้องเอาเงินจากต่างประเทศกลับเข้ามาในประเทศให้มากที่สุดมันจึงเป็นที่มาของพวกผมพรรคไทยภักดีประกาศนโยบายถึงเวลาต้องปฏิวัติเกษตรกรรม มันเป็นความโชคดีที่พวกเราพรรคไทยภักดีได้รับความไว้วางใจจากนักคิดนักวิจัยนักเทคโนโลยีชีวภาพที่จะแปลงใบไม้ใบหญ้าของประเทศไปสู่ปุ๋ยไปสู่แก๊สไปสู่หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเช่นไฟฟ้าเขาค้นพบว่าหญ้าเนเปียร์สามารถนำไปสู่การผลิตปุ๋ยยูเรียที่เป็นยูเรียชีวภาพเนี่ยและที่สำคัญที่สุดคือเราได้เคาะราคามาเรียบร้อยแล้วว่าราคานี้จะถูกกว่าท้องตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องร่วมมือกันเปลี่ยนประเทศครั้งยิ่งใหญ่เพราะเราจะไม่ต้องนำเข้าพลังงานทุกชนิดเข้าประเทศไทย ถ้าเราสามารถผลิตแก๊สหุงต้มได้เราสามารถเดินท่อแก๊สหุงต้มไปตามครัวเรือนต่างๆตามชุมชนต่างๆได้ทั้งประเทศและติดวาล์วติดมิเตอร์เราเคาะตัวเลขนี้มันตกไม่เกินเจ็ดบาทต่อกิโลฮะและที่สำคัญที่สุดคือสิ่งเหล่านี้เราสามารถไปผลิตไฟฟ้าที่ไม่สร้างมลพิษแต่เราใช้หญ้าเนเปียร์มาสู่การผลิตไฟฟ้าถ้าเราใช้กระบวนการนี้ไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนที่ใช้จะอยู่ยูนิตละประมาณ สองบาทห้าสิบ เราสามารถใช้กระบวนการการเกษตรภายใต้การปฏิวัติเกษตรกรรมนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทุกขั้นตอนของวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน สิ่งที่เป็นหัวใจของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็คือ ทุกคนจะต้องแปลงพืชใครทำอะไรขาดทุนผมต้องเอามาปลูกเนเปียร์ทุกอย่างที่ผมพูดมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นแผนปฏิวัติเกษตรกรรมที่ได้ผ่านการวิจัยมาเป็นปีๆเรียบร้อยแล้วผมขออยากจะพูดเลยว่า แนวคิดนี้หญ้าเนเปียร์นี้มันจะเหนือกว่าพืชอื่นๆทุกตัวเราต้องทำให้คนปลูกข้าวมีรายได้ที่ใกล้เคียงกับปลูกหญ้าเนเปียร์ เราต้องทำให้คนปลูกยางพาราคนปลูกปาล์มคนปลูกอย่างอื่นมี รายได้ที่ใกล้เคียงกับหญ้าเนเปียร์แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน มีความหวังกับอนาคตที่ดีของประเทศ และเราจะเป็นประเทศที่นอกจากพึ่งพาตนเองเรื่องอาหารแล้วต่อไปนี้เราจะพึ่งพาตนเองเรื่องพลังงานและเราจะเป็นประเทศส่งออกผลผลิตที่เกี่ยวข้องกับพลังงานโดยเฉพาะปุ๋ยสำคัญของโลกเพราะ ของเราเป็นยูเรียชีวภาพนั้นชีวิตพี่น้องจะเปลี่ยนไป มาร่วมมือกับพวกเรา ไทยภักดีครับ